ทำเป็นครกนะฮะที่ตำน้ำพริกนะครับผมเพราะว่าเราไม่มีวัสดุ ต้องถามว่าตื่นยัง
ปลาหมึกเนี่ย พอ
โอเค ก็ทำกับข้าวเสร็จกันแล้วนะครับก็ตกเย็นพอดีเลยนะพี่ๆนะ แสงอาทิตย์เนี่ยรับฟ้าไปแล้วนะครับผมก็เมนูแรกคือเมนูอะไรครับดิด
ผัดกากหมู
ผัดกากหมูใส่กะหล่ำนะครับผมนะ ปลาหมึกตรงหัวเนี่ยเหนียวมากเลย สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะครับผมก็ผมน้องเชนจากช่องลองดูโอเคแล้วก็
สวัสดีครับผมดิดนะครับ
พี่ๆคนไหนที่กำลังรับชมคลิปของเราทั้งสองคนคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปแรกนะฮะก็ต้องขอขอบคุณฝากเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะครับวันนี้เนี่ยผมกับดิดเนี่ยจะพาพี่ๆเนี่ยไปยังกระต๊อบร้างของอายุงนะฮะซึ่งผ่านมาแล้วประมาณ1ปีนะครับผมจะเข้าไปดูว่ายังใช้งานได้หรือเปล่าเพราะระยะเวลา1ปีที่ผ่านมาก็โดนทั้งแดดโดนทั้งฝนนะฮะวันนี้เนี่ยเราก็ฉวยโอกาสพากันไปดูนะครับว่ายังใช้งานได้อย่างที่ผมเนี่ยสงสัยหรือเปล่าแล้วก็เราทั้งสองคนเนี่ยจะไปทำความสะอาดนะฮะบริเวณ ข้างในนะครับผมเผื่อมันจะ มีอะไรเข้าไปอยู่นะครับผมโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราพาพี่เนี่ยเข้าไปดูกันดีกว่านะครับผม หนาวอ่ะเด็ด อากาศหนาวเนาะ โอ้ยดิดพังหมดเลยอะดิด โอ้ยตรงระเบียงนี่ ที่เอาไว้ทำกับข้าวพังเลยดิดูดิ นะ โอ้ ดูดิ โอ้แล้วเราจะทำกับข้าวยังไงเนี่ยทำข้างล่างดีกว่านะ
ว่าง
แต่ว่าข้างบนยังใช้งานได้ มันหลุดเลยนี่ว่า อ๋อมันหักด้วย
อืมมันหักด้วย
เราก็ได้มาถึงยังบ้านกระต๊อบร้างของอายุงแล้วนะครับนะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมมานี่บรรยากาศดีดีนะครับแล้วก็ใบกระเพาะเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเขียวขจีเลยเมื่อปีที่แล้ว พอการเวลามันผ่านไปนะครับนี่ครับหลังคาเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะแห้งแกกไปเลยนะ แล้วก็ส่วนด้านนี้ที่ว่าเป็นโรงครัวนะครับ ที่มีเตาด้วยมัน น่าจะผุแล้วก็พังไปนะครับและอย่างลมมันน่าจะพัดด้วยมันเอียงมาฝั่งนู้นนะหลุดไปทั้งแผงเลยนะครับพี่ๆนี่ แล้วก็อันนี้เป็นบ้านที่ ทำมาจากวัสดุธรรมชาติหมดเลยนะครับผม นะเห็นไหมไอ้ตรงที่เป็นเขาใช้ ไม้ไผ่นะครับนะ มาทำเป็นเชือก ซึ่งเขาเรียกว่าตอกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเอามามัดนี่เห็นไหมมันหลุดละ ส่วนด้านนี้ก็เหมือนกันนะฮะด้านนี้ก็เหมือนกันเนี่ย แล้วก็มันมีขลุยผงลงมาเต็มไปหมดเลยนะครับพี่ๆในบริเวณรอบๆเห็นถึงความ อาถรรพ์ของมันมากๆเลยนะครับความขลังของมันเห็นไหม โอ้โยกแล้วนะพี่ๆนะโยกแล้ว หลังคาเนี่ยก็ยังกันแดดได้อยู่นะครับแต่ถ้ากันฝนนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะ นี่เลยครับพี่ๆมันโยกมันเอียงไปประมาณ90องศาเลยนะครับพี่ๆนี่ ก็ในบริเวณนี้เนี่ยมีต้นไผ่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม ก็ใบไม้เนี่ยจะร่วงลงมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเดี๋ยว อีกสักพักเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะ มาทำ แนวกันไฟไว้นะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้ไฟป่าเข้ามา ทำให้ไฟไหม้ได้นะครับผมอีก เมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมมาเจอเห็ดตรงนี้นะเป็นเห็ดโคนเนาะพี่ๆแต่ว่า ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง หน้าร้อนนะฮะมันก็ยังไม่มีเห็ดขึ้นนะครับผมต้องรอไปถึงปีหน้านะครับช่วงหน้าฝนอีกทีหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยก็ต้องขอตัว นั่งพักสักแป๊บหนึ่งนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเคลียร์บริเวณรอบๆนี้ให้สะอาดนะฮะนะการในเรื่องของไฟป่าด้วยนะครับผม โอ้โหแต่ไปกระเพาะ ใช้ได้นานนะ
อืม
ก็ได้ ทำความสะอาดบริเวณรอบๆนะครับผมนี่ ก็ผมเนี่ยได้เขี่ยใบไม้เนี่ยเป็นกองๆเลยนะครับนี่กองหนึ่ง แล้วก็ด้านนี้กองหนึ่งนะครับผม ด้านหลังนู่นกองหนึ่งนะเพราะว่า ผมกลัวเรื่องของไฟป่าถ้ามาเนี่ยมันจะไหม้หลังนี้นะครับส่วนดิดก็ทำความสะอาดข้างบนปัดฝุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับผมข้าวของของเรานี่เราก็วางไว้ตรงนี้เพื่อที่จะเอามา ประกอบอาหารที่นี่นะครับผม แต่เสียดายครับที่ทำกับข้าวของเรามันพังไปแล้วนะครับ ร่วงแบบไม่เป็นท่าเลยเห็นไหม ก็ไม่เป็นไรครับผม ไม่เป็นปัญหา สำหรับเรานะฮะข้างบนใช้ไม่ได้แล้วก็กองไฟทำ กับข้าวข้างล่างก็ได้นะครับผมมันก็ได้ฟีลอีกแบบหนึ่งนะฮะ โอเคเดี๋ยวก็ขอนั่งพักก่อนสักแป๊บหนึ่งนะฮะหลังจากนั้นเราจะได้ทำกับข้าวกันกินนะครับผมแล้วก็ ในส่วนของ ใบไม้ที่ว่าผม กวาดไว้เป็นกองๆแบบนี้เนี่ยเราจะ เผาในยามเช้านะฮะเพราะว่าตอนเช้าๆเนี่ยมันจะหนาวมากๆเลย นะเราไว้ก่อกองไฟยามเช้าเพื่อที่จะผิงไฟนะครับผม โอเคเดี๋ยวขอพักก่อนนะครับ
ครับอาย
เราก็ได้พักสักครู่ใหญ่ๆแล้วนะครับผมก็เผลอหลับไปตกประมาณเย็นแล้วนะครับผมก็ได้ตื่นมานะครับเผาเศษขยะนะครับ ขยะกองนี้เนี่ยมันมีเศษผ้าด้วยนะครับผมก็เลย จำเป็นต้องเผานะครับกะว่าจะเผาในยามเช้านะครับผม นะตอนเช้าๆมันก็จะได้อบอุ่นนะครับผมเพียงแต่ว่าเราจะทำกับข้าวกันตรงนี้นะครับถ้าเราไม่เผาเนี่ยเศษขยะมัน เกลื่อนกลาดมันดูไม่ดีนะครับผมนะก็อย่างที่ผมบอกเลยมีเศษพลาสติกเศษผ้าก็ต้องจำเป็นต้องเผาไปนะครับผมส่วนในกองฝั่งนู้นเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมาเผาพรุ่งนี้นะครับอันนี้ก็รอเศษพลาสติกแล้วก็เศษผ้าไหม้ก่อนให้หมดนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำกับข้าวกันนะ จะรีบไปหา ฟืนนะครับเรามาทำกับข้าวกัน <coughs> เด็ดเป็นไงมั่ง วันนี้ เด็ดวันนี้สบายมากนะครับผมเห็นไหมฮะพระอาทิตย์กำลังตกดินแล้วนะครับทำให้ที่นี่เนี่ยร่มเย็นสบายๆเลยนะครับผมกระต๊อบนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะอีกไม่นานก็คงจะอยู่ไม่ได้แล้วนะครับผมเพราะว่ามันเอียงแล้วนะครับผม ถ้าจะทำให้มันอยู่ได้ก็ต้องมาปรับปรุงนะฮะแต่ผมเนี่ยไม่น่าจะมาปรับปรุงแล้วนะครับ <laughs> ก็มาเที่ยวเยี่ยมกระต๊อบของอายุงเพียงเท่านั้นนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมไปหาฟืนแล้วก็ทำกับข้าวกันดีกว่านะครับผม อันนี้เนี่ยไม่ใช่ แก้วกาแฟนะครับแต่ว่าผมจะทำเป็นครกนะครับที่ตำน้ำพริกนะครับผมเพราะว่าเราไม่มีวัสดุที่ว่าเราจะเอาไว้ตำน้ำพริกนะฮะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะต้องไปหา สักกระเบือนะครับผมเพราะว่ามันลึกนะครับผมถ้าไม่หาสักกระเบือเนี่ยมันจะตำได้ยากนะครับผม ไป ให้มันกินด้วยไง ต้องถามว่าตื่นยัง กินของเผ็ดไม่ค่อยได้หรอ โอ้ยร้อน
พอแล้วมั้งปลาหมึกเนี่ย
อืม เยอะไหม
เทมา พอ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 
โอเค อ๋ออยากผัดแบบแห้งๆใช่ไหม
อืม
ใส่ผักเปล่า
ก็ผักใส่แล้วดู
อ๋อผักอันหนึ่งเราต้มกินดีกว่านะ
อืม
ครับพี่ๆครับตอนนี้เนี่ยเราก็ทำกับข้าวเสร็จกันแล้วนะครับก็ตกเย็นพอดีเลยนะพี่ๆนะ แสงอาทิตย์เนี่ยลับฟ้าไปแล้วนะครับผมนี่เลย เห็นไหมฮะ มาดูดิดกันนะฮะนะกับข้าววันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะอร่อยแน่ๆเลยนะครับผมก็เมนูแรกคือเมนูอะไรครับดิด
ผัดกากหมู
ผัดกากหมูใส่กะหล่ำนะครับผมนะแล้วก็ มะเขือนะครับผมตามด้วยน้ำพริกนี่เลยน้ำพริกแล้วก็อันนี้ทอด
ปลาหมึก
ปลาหมึกนะครับผมแล้วก็ต้มผักนิดหนึ่งนะฮะ ในท่ามกลางบรรยากาศช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับผม มาครับเดี๋ยวเรามากินข้าวกันดีกว่านะครับ ปลาหมึกตรงหัวเนี่ยเหนียวมากเลย เหนียวจัด
เยอะว่ะ
ไฟลังอยู่ใกล้ๆนี่แหละมั้ง ใช่ป่ะ
ไม่ได้
อาจจะอยู่นะ เราทั้งสองคนก็ทานข้าวกันเสร็จแล้วนะครับในช่วงบรรยากาศช่วงเย็นเลยเนาะ ก็จะหนาวๆหน่อยนะครับผมเราก็มาก่อกองไฟผิงไฟในยามเย็นนี้นะครับผม แล้วก็มีเสียงนกร้องนะค่อนข้างที่จะไพเราะมากๆเลยนะครับ นี่ โอเคครับเดี๋ยวเราก็นั่งผิงไฟรับบรรยากาศในช่วงเย็นนะครับผม โดนขึ้นมาเดี๋ยวเราจะขึ้นไปนอนข้างบนเนาะเพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันไม่มี หลังคานะครับเดี๋ยวน้ำค้างเนี่ยจะโดนเราเดี๋ยวเราจะไม่สบายเอานะครับผม ตกเย็นมาบรรยากาศหนาวเนาะ โอ้ไฟแรงมากเลย บรรยากาศหนาวหนาว ครับพี่ๆครับตอนนี้ก็ตกเย็นแล้วนะครับผมเรานั่งคุยกันตั้งแต่6 โมงเย็นฮะตอนนี้4 ทุ่มแล้วนะครับรวมทั้งเราก็นั่งไปคุยไปจิบกาแฟไปเพลินไปหน่อยนะครับผมก็เลย ตอนนี้เริ่มที่จะง่วงนอนเดี๋ยวเราก็จะเข้านอนกันแล้วนะครับผมท่ามกลางบรรยากาศที่แบบเย็นสบาย นะครับผมกระต๊อบอายุเนี่ยก็ยังใช้งานได้นะครับผมเพียงแต่ว่ามันไม่มีใครที่มาอยู่อาศัยแบบถาวรนะฮะนะกระต๊อบที่ว่าไม่มีคนอยู่เนี่ยมันก็จะมีพวกแมลงนะครับผมเข้ามาอยู่ตามอาศัยตามซอกตามมุม ตามหลังคาตามไม้ไผ่แบบนี้มันก็จะกินไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ถ้าว่ามีคนอยู่เนี่ยนะก่อกองไฟ อยู่อาศัยเดินไปเดินมาเมื่อกระทบกระเทือนอย่างเงี้ยแมลงเขาไม่กล้าที่จะ อยู่แล้วก็บวกกับควันไฟที่ทำอาหารแบบนี้ถ้าคนอยู่ประจำเนี่ยมันก็แมลงพวกนี้มันก็จะหนีไปนะครับแต่เนี่ยมันไม่มีใครอยู่เลยนะครับผมแมลงก็มาเกาะมากินมาแทะจนแบบว่ามันขึ้นลาบ้างแล้วก็ไอ้ตรงระเบียงที่ว่าเราทำกับข้าวเนี่ยมันก็ร่วงลงไปทั้งหมดเลยนะครับ นะไม่มีใครมาดูแลเลยมันก็เลยกลายเป็นรูปร่างและลักษณะแบบนี้ผุพังไปหน่อยนะครับผม โอเคครับในค่ำคืนนี้เนี่ยเราสองคนเนี่ยก็จะเข้านอนกันแล้วนะครับผมท่ามกลางบรรยากาศที่แบบมีเสียงนกตอนช่วงเย็นนะเนาะ
ใช่
เสียงร้องเพราะมากเลยผมชอบมากเลยนะครับบวกกับ กระรอกป่านะครับมาร้องให้เราเสียงได้ยินด้วยนะครับผม นะก็เป็นบรรยากาศที่หาได้ยากนะครับผมนอกจากว่าเราจะทำตัวให้มาอยู่ตรงนี้เราก็จะได้ประสบการณ์จากตรงนี้บรรยากาศตรงนี้นะครับผม ก็ขอตัวนอนก่อนนะครับผมไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้าจะถ่ายภาพบรรยากาศสวยๆพี่ๆได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ครับผม
บ๊ายบายครับ
ฝันดีครับ
ใบกระเพาะนี่ใช้ได้นานนะดูดิ ถ้ามันแห้งแข็งตัวโอ้โห4 ทุ่มแล้วล่ะ
อืม อืม แป๊บเดียวนะ
แป๊บเดียว โม้นานกัน ไหนเด็ด หนาวใช่ไหม บรรยากาศตอนเช้านี้
อ้ายร้อน
เป็นไงกาแฟยามเช้า โอเคนะ
ดี
สวัสดียามเช้าครับผมก็เช้าวันนี้เนี่ยเราก็ตื่นขึ้นมา แล้วก็ผิงไฟนะครับตอนนี้เนี่ยไฟของเราเริ่มที่จะมอดหมดแล้วนะครับก็ได้ตั้ง น้ำร้อนแล้วก็ดื่มกาแฟกันในยามเช้านี้นะครับฟังเสียงบรรยากาศ นกเสียงร้องนกนะครับผม เมื่อกี้เนี่ยผมไปในบริเวณตรงนู้นนะฮะก็เจอรอยของ เก้งนะฮะซึ่งเมื่อคืนเนี่ยลงมาน่าจะ ยืนจ้องมองเราตั้งนานแล้วนะครับผมรอยใหม่ๆเมื่อคืนเลยนะครับ นะ แต่เราเนี่ยไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะเมื่อคืนนะ
ไม่ได้ยินเสียงเลยอะ
เราน่าจะนอนกันแบบหลับสนิทอ่ะ
อืม
ก็ในยามเช้านี้เนี่ยผมก็ไล่เผากองไฟนะครับที่มีใบไม้เยอะๆเนี่ยให้หมดไปนะครับผมเผื่อช่วง หน้าแล้งหรือไฟป่ามาเนี่ยจะได้ไม่ต้องลามเข้ามาในกระต๊อบหลังนี้นะครับ <coughs> ก็ฟังเสียงบรรยากาศตอนเช้ารู้สึกว่า มีความสุขมากๆเลยนะครับ นานๆจะได้ฟังทีนะครับผมแต่ว่าเมื่อคืนเสียดายตรงที่ผมไม่ได้รู้เรื่องเลยนะครับผม ว่าตัวอะไรมานะครับเพราะเราหลับสนิทอย่างที่ผมบอกนี่แหละ ก็เราสองคนดื่มกาแฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในเช้าวันนี้เนี่ยเราก็จะเดินทางออกจากป่าแล้วนะครับผม
ครับผม
นะพี่ๆคนไหนที่รับชมคลิปของเราทั้งสองคนเนี่ย มาถึงท้ายคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณ นะครับฝากเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์แล้วก็กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกัน EP หน้านะครับ ดูซิว่าเราสองคนจะไป ถ่ายทอดบรรยากาศอะไรให้พี่ๆได้ชมอีกนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ